ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่องของ CutiePie Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนเรามาอยู่ในหน้าของ ยูฟ่า Buddy เช่นเคยค่ะลงทุนมาแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะ วันนี้จะมาเล่นมาจองมาจองมาจองสองนั่นเองจ้า มาดูกันเลยว่ามาจองสองเนี่ยมันจะเท่าไหร่กันเชียวอ่ะมาเริ่มที่ bet ห้าสิบ ห้าสิบอย่างต่ำไปก่อนนะทุกคนโอ้เนี่ยเอาตังค์มาพันเดียวเอง อ่ะอย่าบอกนะว่าอย่าโลภอย่าโลภบอกเลยเล่นสล็อตแบบนี้อย่าโลภนะทุกคนค่อยๆค่อยๆมาอีกแล้วสี่สิบบาทมาอีกแล้วทุกคน นี่สองร้อยเจ็ดสิบวัดยาวๆเลยห้าร้อยแปดสิบเจ็ดบาททุกคนคะยาวอีกไหมอือหือยี่สิบห้าบาท bet ห้าสิบนี่ถือว่าเข้าดีอยู่นะทุกคนนะ ตอนนี้ได้หนึ่งพันหกร้อยแล้วแล้วคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยสามารถถอนได้เลยนะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูว่าเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเข้าอยู่ไหมทุกคน โอ้โห scatter มา อันนี้คือตัว Y ปะ Y scatter หนึ่งพันห้าร้อยบาทเหลือหืมสองตัวแม่งไม่เข้าอีก เดี๋ยวลด bet ไปหมุน auto อีกสิบที เพราะว่าตังค์เริ่มลดลงเรื่อยๆแล้วนะ หนึ่งพันสี่ร้อย ไม่เข้าเลย โอ้ยมาแล้ว scatter เลื่อนผ่านไปแล้ว มา มาอีก มาอีกสักตัว สักตัว สักตัวดิ ไอ้สัตว์เย็ดแม่ <laughs> พูดไม่เพราะเลยนะ ไม่น่ารักนะคะหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้าบาทค่ะ จะจมทุนแล้วเด้ออะ ยังไง ยังได้อยู่ร้อยยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดบาทวัดมา มาสักที อือหือสามร้อยบาทค่ะ scatter ก็ยังมาสองอยู่นะ สามสักทีก็ไม่สามนะ โอ้ยี่สิบเจ็ดบาท นี่วัดมาได้ชัวร์นี่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทค่ะพี่ มาเลย ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทชัวชัวร์มาแล้ว ถือว่าวันนี้ได้กำไรหกร้อยสามสิบสองบาทนะคะ ก็พอแล้วนะคะสำหรับยูฟ่าบัดดี้นั่นเองจ้าสำหรับคลิปหน้าอยากให้เล่นเกมไหนเม้นไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ